สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นครแดงโปรโมชั่นพามาแม่น้ำปัตตานีเช้าๆของวัน เสาร์นะครับมาดูบรรยากาศ แม่น้ำปัตตานีนะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับเช้าๆผ่อนคลายนะครับ มาดูว่า วิถีชีวิตของพี่น้อง ชาวประมงชาวเรือที่แม่น้ำปัตตานีนี่ มีอะไรกันบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับเรือประมงนะครับ ที่กลับจากหาปลา หรือเตรียมตัวที่จะออกไปออกหาปลาอีกครั้งก็จอดอยู่ที่ท่าเรือเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ จะมีเรือประมงนะครับ ที่จะต้องออกไปหาปลานะครับ ที่มองไกลๆโน้นนะครับอยู่ใกล้สะพาน ข้ามแม่น้ำปัตตานีนะครับก็จะมีเรือประมงลำหนึ่งกำลังถูกลากออกไปนะครับ มุ่งหน้าไปทางทะเลอ่าวไทยนะครับท่านผู้ชมครับ รอดูกันครับเป็นเรืออะไรครับ นี่ครับก็ ท่าเรือนะครับท่าเรือประมง เรือประมงก็ยังจอดอยู่ กันเต็มนะครับท่านผู้ชมครับ ในแม่น้ำปัตตานีครับก็จะมีเรือหางยาว ซึ่งเป็นเรือรับจ้างแล่นไปมาทำมาหากินนะครับ คอยรับจ้างผู้โดยสาร จากเรือ ไปบนบก ไปทางในเมืองนะครับ ไปทางตัวเมืองปัตตานีนะครับ แล้วก็เรือประมง ชายฝั่งหรือเรือหางยาวชาวบ้านนะครับก็ตกปลาอยู่กลางแม่น้ำก็มีครับท่านผู้ชมครับ นะครับ เรือหางยาวลำที่แล่นผ่านหน้าเราตรงนี้ครับ เป็นเรือชาวบ้านประมง ชายฝั่งนะครับ ก็ทำเล็กน้อยนะครับเอาตะข่ายไปดัก เอาลอบไปดักนะครับนี่ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรือประมงขนาดใหญ่กำลัง ถูกลากออกไปทะเลอ่าวไทยครับท่านผู้ชมครับใกล้เข้ามาแล้วครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับ กำลังถูกลาก นะครับโดยเรือโยงนะครับ โยงออกจากแม่น้ำปัตตานีมุ่งหน้าสู่ทะเลอ่าวไทยเพื่อไปหาปลาครับท่านผู้ชมครับ ทำไมต้องโยงครับเพราะว่าน้ำแม่น้ำปัตตานีนี่ สำหรับเรือประมงขนาดใหญ่เนี่ยมันมันมันตื้นนะครับ ถ้าให้ใบพัด เครื่องจักรทำงานเองเนี่ยอาจจะไปถูกดินถูก ของแข็งอยู่ใต้พื้นนะครับเสียหายนี่ไม่คุ้มนะครับ ใบพัดเรือนี่แพงมากนะครับท่านผู้ชมครับ ครับเป็นเรือ ชนพรมงคลครับ ชนพรมงคลเก้านะครับนี่ครับ กำลังมุ่งหน้าสู่ทะเลอ่าวไทยครับท่านผู้ชมครับเพื่อออกไปหาปลาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ บรรยากาศเช้าๆที่แม่น้ำปัตตานีครับผม